สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของอาจารย์ตู่ กับสิ่งลี้ลับกับต้นไทรต้นนี้ กับนักแสวงหาโชค ได้มา พิสูจน์กับต้นไทรต้นนี้ บางคนได้โชคได้ลาภ บางคนได้สมหวังพรที่ปรารถนา และก็ได้นำข้าวของมาถวาย เซ่นไหว้ ชุดต่างๆ และทุกวันหวยออกจะมีผู้คนนับร้อยนับพันนับหมื่น มาที่ต้นไทรต้นนี้ กับชุดที่นำมาถวายกับ ต้นไทรต้นนี้ และกับสิ่ง ที่คุณ ต้องตะลึงกับสิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งนั้น มันคือ
ลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้